โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง งานงอกงานสร้าง เบิ่งหัวร่อง ขุดบัก 10 กว่าแปลงพี่น้อง มีแต่จังซี่หมดหัวร่องนี่ โลสิแต่งแล้ว เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 บัดเกาหลีบ่ใส่พลั่วเด้ บ่ได้ใส่จอบคือบ้านเฮา เบิ่ง ให้ภาพบรรยายพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ย ยั่วอะหยังจังซี่ เอ้ย เบิ่ง ปานขุดสร้างใหม่ตัวนี้ บ่ต่างกับขุดสร้างใหม่ตัวนี้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ยั่วอะหยะอยู่นี่ สิไปแต่งไปจังได๋นี่ ขนาดรถไถยังบ่มีปัญญาเฮ็ด ขนาดรถไถยังบ่มีปัญญา มันได้ส่ำนี้แหม นับภาษาหยังคนสิมาไล่ขุดแหมพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เบิ่ง งานสร้าง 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 แดดก็ฮ้อนบัดนี้ เส้นเลือดในสมองสิแตกแล้ว เหงื่อก็ออกแต่เช้า คือสิเป็นลมนี่พี่น้อง โอ้ย เกาหลี บ่สู้ก็อยู่บ่ไหวอีหลีตัวนี้ สู้สิได้เงินเขาแต่ละบาท เหงื่อไหลจนว่าเกือบหมดโต เป็นตะคริวเลยพี่น้อง ฮ้อนแฮง พี่ โอ้ย สู้คือเก่าล่ะครับ